เพิ่นว่าก็ กันเพิ่นว่าเนาะผมก็มือใหม่เนาะเพิ่นก็ว่าสะดือนี่คันว่าเป็นทางสายเพชรอุดรเนี่ยสะดืออยากจะจุนแต่จักหน่อยก็สิหายไปเองเพิ่นว่า
ครับผม ครับว่า อ๋อหมายถึงว่าสิบ่ว่าจะพ่อเพชรอุดรหรือแม่เพชรอุดร คันควายน้อยมันจะเป็นทรงนี้
ครับได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั้นผมก็มือใหม่ครับผม
อันนี้พี่น้องเฮาฟังไว้เป็นความรู้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าผมก็ได้เห็นมื้อนี้ล่ะพี่น้องเพราะว่าส่วนหลายเห็นลูกเพชรอุดรมันก็ใหญ่แล้วเนาะ
ครับ
มันก็ใหญ่แล้วมันบ่ค่อยได้เห็นลูกเพชรอุดรที่ อายุ 2-3 เดือนจังซี่นะพี่น้องเฮา ผมก็ยังมีเรื่องเล่าวดีๆควายงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่บ่เซานะครับพี่น้องเฮาก็สามารถติดตามได้ ทั้งเพจ YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับผมพี่น้องเฮาเพจ YouTube ก็สิเป็นคลิปเต็มนะครับผม แต่ว่าเพจ Facebook ก็สิ เฮ็ดเป็นคลิปย่อยซอยมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งแต่ว่าก็สิลงบ่เกินกันดอกพี่น้องเฮาก็ ในเวลาไล่ๆเลี่ยกันนะครับพี่น้องเฮาสะดวกสิเบิ่งทาง YouTube หรือว่าสะดวกสิเบิ่งทาง Facebook ก็เบิ่งได้ทั้งสองเพจนะครับหรือจะเบิ่ง YouTube ให้พร้อมเบิ่ง Facebook ให้พร้อมก็ เบิ่งได้ครับพี่น้องเฮาบ่ได้ว่ากันเอาสะดวกจังใดก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าชีวิตผมก็เดินทางอยู่ไปเซาแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเฮาเฮ็ดงานแล้วก็ยามมื้อแลงก็จังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ ติดต่อมาให้มาเยี่ยมมายามคันมาได้ก็มาคันมันไกลสีไกลสีนั่นเนี่ยก็ คุยกันครับพี่น้องเฮาบ่มีหยังเอาแนะนำตัวเองแน่เบ้า
ครับสวัสดีครับ
ชื่อหยัง
ชื่อตุ๋ยครับ
ตุ๋ย
ครับผม
อยู่บ้านใดล่ะบ้านเฮา
บ้านห้วยไผ่ครับหมู่1ตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ
โอ้พี่น้องเฮามาทางน้ำพองเนอะโอ้บ้านเดียวกันครับ
ห้วยอ้วย
เสียอ้วย ลูกพี่ผมเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มาเหยียบ คำเสือเด้อพี่น้องเด้อเอ้าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา อันนี้เป็นลูกทางใดครับเบา
ควายงามขอนแก่นเฮานี่แหละครับ
ควายงามเราขอนแก่นเฮานี่เนาะ
ครับผม
มันก็งามอีหลีแหละพี่น้องพุ่นขวัญหาบแอกพุ่นบ่เด้อขวัญหาบแอกขวัญพญานาง แท่นขวัญตกสวงนะครับผมข้ออ่องเอื้อกบักพร้าวผูกโบธรรมชาติเลยเนาะครับ
ครับผม
กำไรหากำไรเก้าหน้าหลังก็ว่าไปครับพี่น้องเฮา มีมาทั้งสี่ขาเด้อนี่ขวัญหาบแอกเพิ่นนี่พี่น้องแล้วก็ขวัญ พญานางแท่นอยู่กลางหลังนะครับผม ควายจักปีแล้วเปล่า
ควาย17เดือนครับ
17 เดือน
กำลังสิเข้า17เดือน
17 เดือน สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
สูง130ครับประกันไว้ต่ำๆก็ได้ครับ 128ก็ได้ครับ
130 เนาะ เอา 128เนาะ
ครับผม
ประมาณไว้พี่น้องโดยประมาณเด้อ มีแม่ห้างเปิดสินซ้ายขวาครับพี่น้องนี่คุณซ้ายขวาเลยนะครับผมหางยาวกว่า เป็นลูกบ้านเล่าขอนแก่นเฮานี่เนาะ
ครับ
นี่ขวัญเล่าพี่น้องเฮา
แต่สิพ่อก็สิพัฒนามาแล้วล่ะเบิ่งหน้าตาเพิ่นก็
พอกับพัฒนา 17 เดือนครับส่วนสูง128 29 30ก็ถือว่าได้ครับพี่น้อง นี่ถือว่าได้นะครับผมนี่มีขวัญต้องทางดอกหนึงแล้วก็หัวหมอท่องครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นแม่พัฒนาได้นะครับพี่น้องเฮา เง่าเหลาดีครับเอาเท่าใดเบา อันนี้พี่น้องมักน้ำ
ว่าสิ คันพี่น้องมานำก็สิเจิมช่องเนาะครับเนาะ
ครับผม
ก็สิปันกันไปจักบาไป57คะแนนครับ
ห่วยคือส่งว่ามวนเถอะดอกบาดเลย <laughs> เอาประเดิมเลยเนาะ
ประเดิมช่องครับประเดิมช่อง ครับผม
โอ้เป็นช่องเป็นคอกควายสายไม้เด้อพี่น้องเฮาคอกควายสายไม้ของเพจนะครับผมก็
ครับ
เอาแบบแหกหมันเลยประเดิมท้องประเดิมช่องเลยนะครับ
แหกหมานไปเลยครับเอา ท่านกับท่านครับเนี่ย
57,000
ครับผมพร้อม
คุยกันได้
คุยกันได้พร้อมส่งเลยครับผม
พี่น้องเฮาโอ้ เดี๋ยวนี้เวลาโพเพผีตากผ้าอ้อมเด้อพี่น้องเฮาภาพคมชัดระดับ 4K เด้อพี่น้องพุ่นล่ะ100โอ้128 29 30นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้องสำหรับควายสายพัฒนาเด้อ
ครับ ประกันต่ำไปเลยครับ 128ครับ
ครับผมเอา128เนาะ
ครับแต่ว่ามันก็ได้130อยู่แล้วครับ
ครับผมกับประมาณนี้แหละพี่น้องเฮาระดับสายตาวิธีการวัดคนมัน เบิ่งบ่คือกันนะครับผมพี่น้องเฮามันก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับผมนี่หัวโหนกหมอท้องเขาขั้นซ้อนครับพี่น้อง โอ้ใส่พอดีๆได้ของดีครับพี่น้อง
57,000 บาทครับ
57,000คุยกันได้เนาะคุณเรียบเล่าครับพี่น้องกำไร
ครับผมคุยได้ครับ
สวยงามเลยนะครับผมควายตัวนี้ตาเยี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ตาเยี่ยวนะครับผม สวยนะครับ เอานี่ให้เบิ้งเงี้ยวๆเลยพี่น้องเฮายกเล่าขึ้นจักหน่อยนะเปล่าพุ่นล่ะ นี่เบิ้งเงี้ยวๆสิเด้อพี่น้องเด้อ57,000คุยกันได้เนาะเบิ้งนั่งเอกเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยจับไว้สั่นละเปล่า อันนี้แม่ม่านเนาะ
ครับผม
แม่ม่านเด้อพี่น้องแม่นี่สิสูงกว่าแม่นั่นอยู่เนาะ
สูงกว่าครับ
สูงกว่าเด้อพี่น้องเฮาอยู่ประมาณ130ขึ้นนี่แหละครับ
138ครับ
138
แต่ประกันไว้137ครับผม
เอาไว้137เนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องเฮาสูงเด้อพุ่นล่ะ เดี๋ยวเบิ่ง ปาดแม่เราเพิ่นใกล้สิออกแล้วติ มีแม่ห้างเปิดสินยุดกลางพอดีจิ้มแฉกเด้อพี่น้องเด้อมีจิ้มแฉกเด้อนี่เนี่ยจิ้มแฉกนี่ครับเนี่ย หางยาวกว่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะใบเราเนาะ
ครับผม
ใส่ไอ้ก้านกล้วยบ้านโน่นพะย่อมไว้เด้อพี่น้องเฮาไอ้ก้านกล้วยผมเคยเอาลงเพจแล้วล่ะนะครับผม ปู่เจ้าดีเซลสายปลาจีนพ่อเจ้าบอลลูนนะครับผม ตาทวดเพชรอุดรตาเจ้าสิงโตแม่เงินลูกสาวสิงโตปาดการกล้วยเด้อพี่น้องผสมจริงเนาะเบ้าเนาะ
ผสมจริงครับ
ผสมจริงวันที่23 กรกฎาคม 65เอาไว้นี่ตัวนี้
ครับผม
กำหนดคลอด23 มิถุนา 66สังเกตกับสัตว์12 สิงหา 65ยังบ่ทันได้สังเกตยังบ่ทันได้ฮอดมือกับสัตว์เนาะแต่ว่าใส่แล้ว
ครับแต่ว่าเพิ่นเสื่องไว้ ขึ้นหลายเทื่ออยู่ครับหลายรอบอยู่ครับผม
อ๋อใส่ ให้มือนั่นเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องเฮาเดี๋ยวเบิ่งเด้อแม่เราจับดีเด้อพี่น้องลูกตัวที่เท่าใดครับ
หูดีครับ ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ
อ๋อได้รู้นี่เนี่ยตัวที่สองเนาะพุ่น
ตัวที่สองในท้อง ครับ
เบิ่งขวัญซองทางเอี่ยวเป็นหางหงส์ขมวดเป็นนกยุงลำแพนครับจอดกันเลยนะครับ ตาแต้มปีกผีเสื้อเขาเต็มวงตาโค้นเขาควายใหญ่วงเขา
ตัวนี้เป็น
ขั้นซ้อนมีหูหัก
ครับติดสายเพชรอุดรครับ
หูฟ้อนอุดรธานีน้ำครับพี่น้อง มีขวัญหาบแอก อยู่ข้อนะครับผมเอี่ยว ขวัญหาบเงินหาบทอง ขวัญตกสวง ตกสวงหาบเงินหาบทองขวัญหาเบื้องข้ออ่องเอิกบักข้าวผูกโบครับ โอ้ลูกเพิ่นตัวแรกลูกเถือกเขาลูกแม่ครับ
ลูกเถิกครับตัวแรกครับ
ลูกเถือกเนาะกำไรเก่าหน้าหลังครับพี่น้อง มีหูฟอนอุดรธานีน้ำหมุนข้ออ่องเอิกบักข้าวผูกโบสามอ่องนะครับพี่น้องเฮาขาวจั๊วะนะครับผม โอ้เขาทาได้พี่น้องพูดนะฝัน สวยสวยสวย แต่ว่าส่งสิบ่เป็นตะขึ้นอีกดอกเนาะ ก็ต้องรอเบิ่งวันที่12นะพี่น้องเฮา
รอเบิ่งครับแต่ว่าก็ชัวร์นะครับ
เพราะว่าการกล้วยผสมจริงเนาะขึ้นให้หลายดอกอยู่เนาะ
ครับมีคลิปวิดีโอให้เบิ่งนำครับสำหรับ
มีคลิปวิดีโอให้เบิ่งพร้อม
FC ผู้สนใจครับผม
ครับผมการกล้วยบ้านโนนพะยอมพี่น้องเฮาผมเคยเอาลงเพจ Facebook ก็ละเที่ยนึงเอา1 บวก 0.5 นี่เอาเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ก็แบ่งปันพี่ปันน้องคือกันครับเอา
ครับผม
98,000 บาทครับ
พี่น้องเฮาโอ้ แหกมัน
แหกหมานช่องครับผมแหกหมานคอกเจ้าของนำ
ช่องเด้อพี่น้องเด้อ แหกมันคอกอย่าของแหกมันช่องเด้อพี่น้องสวยงามเลยนะครับ
ครับ
95,000
98,000 บาทครับ
98,000คุยกันได้
ครับผม คุยกันได้ครับ
ครับพี่น้องเฮาเล็บแม่เราก็ม่นดีคือหยังเนี่ยเบิ่งได้ไหมล่ะพี่น้องเอาจับยาวๆยกขึ้นจักบาทเบา อุ้ยสวยสวยสวยพี่น้องเฮาพุ่นล่ะ พุ่นล่ะ กับส่วนสูง138ก็เพื่อไว้จักร้อย เอาลงตีต่ำๆไว้เนาะครับพี่น้องเฮาก็อาจจะบ่ถึงนะพี่น้องนะครับเพราะนั้นก็
ครับผม
วัดเอานะครับพี่น้อง <laughs> บ่ฮู้คือกันแล้วครับผมกับพี่น้องเฮาพูดซีเรียสเรื่องส่วนสูงก็ ต้องวัดเอาเบิ่งนะครับผมแต่ว่าเจ้าของเพิ่นก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องเฮามันนั่นก็แล้วพี่น้องก็พิจารณาเอาเด้อ 98,000คุยกันได้เนาะบ่าวเนาะเบอร์โทรเจ้าเบอร์ใดก่อน
ครับผม 0943625685 ครับ
094362 3625685บ่าวตุ๋ยบ้านห้วยไผ่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามเลยแท้ๆอีกตัวหนึงโอ้ยแม่นี่สูงกว่าหมู่ครับพี่น้อง
ทางเกียร์แม่
สูงแห้งครับ ฟางกินหญ้าอยู่บ่สูงปานนี้เด้ ถ้ามายืนอยู่เดินตรงๆนี่สูงเด้อพี่น้องเฮาพุ่นล่ะ อันนี้ก็มีหูฟ้อนอุดรธานีคือกันเด้อพี่น้อง อุ้ย ฝัน ต้องทางเอี่ยวเป็นหางหงส์ ขมวดเป็นนกยุงลำแพนตาแต้มแก้มจ้ำหัวหมอท่องค้นเขาควายใหญ่วงเขา ขั้นซ้อนครับพี่น้องมีหูฟ้อนอุดรธานีจักหน่อยครับพี่น้อง มี ไม้ข้านพาดหลังขวัญหาบเงินหาบทองเอี่ยวตกสวงพอดีครับ ทางนี้ก็คือกันนะครับผมเอี่ยวมาใส่สวงนะครับมีขวัญทัดดอกไม้บ่เบา มีบ่แม่ บ่มีบ่เป็นหยังนะครับผมแต่ว่าโอ้
บ่มีครับบ่มีครับ
ลูกเจ้าเราได้ลูกยักโตแล้วครับ
ได้ลูกตัวหนึ่งครับ ลูกแรกเป็นลูก
ลูกแรกนี่เนาะบักเถือกหน่อยเนาะ
ครับเป็นลูกตัวเถิกครับ
เดี๋ยวเบิ้งเล็บเล่ากันพี่น้องเฮาพุ่นเล็บม่นกลมดิกเลยนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังกำไลเก่าหน้าหลังครับพี่น้องข้ออ่องเอิกบักเผาผูกโบ สูงอยู่เท่าไหร่ครับเบา
ตอนนี้น่าจะได้140ครับ
น่าจะเนาะพอมันสูงก็แม่เมื่อกี้นี่แม่พี่น้อง
ครับผม
สูงก็แม่ที่สองเมื่อกี้นะครับสูงเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าลูกเถือกเราออกได้จักมือแล้วครับ
ลูกเถิกได้เข้าเดือนที่3ครับ
เข้าเดือนที่สามเนาะ
แม่ก็ฉีดยาให้เรียบร้อยแล้วครับทำวัคซีนเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ เราใส่อีกไปบัดนี้
ยังครับ
ยังพันได้ขึ้น
ล่ออยู่ครับ
รออยู่เนาะ โอ้
ล่อจับสัตว์เพิ่น
เอาว่างหันกินยาอยู่ใกล้ๆคู่สาบ่โตสูงปัดนี้เด้อพี่น้อง <laughs> ปัดขึ้นมาอยู่เดือนหรอกได้มาสูงแยกแท้นะครับผมโอ้ ห่วยเอาแม่นี่ขึ้นปกดอก <laughs> พูดล่ะ ป้ากินยาดีแห้งเด้อพี่น้องเฮาอยู่คู่สาว่างหันนะครับผม
ลำยาวไง
โอ้ใกล้สิขึ้นแล้วล่ะเบ้า
ครับ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นบวมๆไหม
ยิ้มเริ่มบวมแล้วครับ
แม่นครับมันเริ่มบวมเริ่มนั้นพี่น้องใกล้สิขึ้นนี่ละคือควายมันออกลูกแล้วมันอยู่ประมาณ2 3 4นี่ล่ะพี่น้องมันสิทับ
แต่ว่ารอบแรก
คันแม่นมันกั้นฮอด 6กะ
เพิ่นเป็นสัตว์ลูกได้แค่25มื้อครับ
อ๋อแต่ว่าบ่ทันได้ให้ใส่
รอบแรกครับ แม่นครับ
โอ้
คือมันมีเช็คเกอร์อยู่ตัวหนึ่งก็เลยขายไปแล้วครับ
อ๋อก็เลยบ่ทันให้ใส่
ครับผม
บาดนี้ก็คงสิให้ใส่เนาะ
บัดนี้เฮ็ดวัคซีนเรียบร้อยแล้วก็ถ้าจะ
คันลูกได้4 เดือนเราก็สมควรให้ใส่แล้วล่ะพี่น้อง
พร้อมผสมครับบาด
ครับผมมัน4 เดือนคันโตแม่ดีๆจักหน่อยมันสิเฮ็ดคันว่ามันติดแล้วมันสิให้ลูกกินนมอยู่อีกประมาณ2 ถึง 4 เดือน
ครับผม
ลูกมันก็สิได้กินนมอยู่ประมาณ6 ถึง 8 เดือนนะครับพี่น้องเฮา แต่ว่า8 เดือนนี่ก็ถือว่า6 เดือนถึง8 เดือนนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับควายน้อยนะครับพี่น้องที่ได้กินนมขนาดนี้นะครับแต่ถ้าแม่ตัวใดที่บ่ให้ใส่ไง ลูกได้จัก6 เดือนยังให้ใส่มันสิได้กินนมแม่มัน10 เดือนจังซี้
แม่น
ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้องเฮาเอาเท่าใดเบ้า2 บวก 1นี่
ตัวนี้หลังไม้ครับผม
โอ้ หลังไม่เนาะบ่แม่น 2 บวก
เป็นของ
1นะพี่น้องมีลูกเถือกติดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับพี่น้อง
มีลูกเถิกครับผม
หลังไม่เนาะ
ครับผม
โอ้งามเด้อพี่น้องเฮาหลังไม่ก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องเฮามัน
ราคาแบ่งปันพี่ปันน้องคือเก่าครับผม
แม่ใหญ่แหม ครับมันเป็นแม่บอกได้เลยเด้อพี่น้องเฮานี่พุ่นล่ะสูงใหญ่นะครับพี่น้อง โอ้งามงามงามผู้ใดสิไปไล่ลูกบักเถือกเพิ่นมาให้เบิ่งแน่นอนโอ้จับไว้จังซั่นล่ะเบ้า สวยสวยสวยเด้อพี่น้องเด้อ หลังไม่เนาะเบ้าเนาะ
หลังไม้ครับผม
เอาพี่น้องเฮาเบิ่งเด้อพุ่นงามแฮงคือพ่อเพิ่นนี่เป็นลูกเบิ่มเนาะ
พอเพิ่น
พ่อเพิ่นนี่เป็นลูกเบิ่ม
เป็นลูกเบิ่มพันล้าน
เราเพิ่นใส่โตมา
เพิ่นใส่ตัวมา
เพราะนั้นเขาก็สิมีศักดิ์เป็นหลานปู่เบิ่ม เรื่องบ่ฮะ
ลึงครับ
มาบักหลามา ว้ายหุ่นขวัญหาบแอกสองดอกเด้อพี่น้องหุ่นหนึ่งสอง หลังไม่คาดเด้อพี่น้องเด้อ
2 เดือนสิเข้า3 เดือน
โอ้แต่ว่ามันเป็นหยังก่อนอันเนี่ย สะดือมันเนี่ย
เพิ่นว่าก็ กันเพิ่นว่าเนาะผมก็มือใหม่เนาะเพิ่นก็ว่าสะดือนี่คันว่าเป็นทางสายเพชรอุดรเนี่ยสะดืออยากจะจุนแต่จักหน่อยก็สิหายไปเองเพิ่นว่าจั่งซี้ครับ
ครับผม ครับ อ๋อหมายถึงว่าสิบ่ว่าจะพ่อเพชรอุดรหรือแม่เพชรอุดร
ครับ
คันควายน้อยมันจะเป็นทรงนี้
ครับได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั้นผมก็มือใหม่ครับผม
อันนี้พี่น้องเฮาฟังไว้เป็นความรู้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าผมก็ได้เห็นมือนี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าส่วนหลายเห็นลูกเพชรอุดรมันก็ใหญ่แล้วเนาะ
ครับ
มันก็ใหญ่แล้วมันบ่ค่อยได้เห็นลูกเพชรอุดรที่ อายุ 2-3 เดือนจังซี่นะพี่น้องเฮาแต่ว่าปาด ขวัญงามเด้อพี่น้องเฮาพุ่นขวัญหาบแอก
ไป
สามดอกซ้ายขวานะครับ
ไปหูเพิ่นก็อุดรธานีอยู่ครับ
นี่ แต่หูได้แม่นะพี่น้อง
ครับ
เนี่ย หูฟ้อนอุดรธานีได้แม่นะครับเรื่องได้บักทึกน้อยพุ่นขวัญสองทางสองดอกคือแม่คือกันนี่ขวัญหาบแอกสามดอกนี่ แล้วก็ไม่ขั้นพาดหลัง โอ้หลังไม่เนาะเบาเนาะ
หลังไมค์ครับผม
เด้อพี่น้องเด้อ
ราคาก็ปันพี่ปันน้องได้คือเก่าครับ
ใส่ละอันใดแม่เพิ่นพุ่นติ
ตัวนี้แม่เพิ่น
นี่เลยเนาะแม่เพิ่นเนาะ
ผมเฮ็ดงานโรงงานครับ
ครับผมเดี๋ยวนี้ยังเฮ็ดบ่
เฮ็ดคือเก่าครับผม
เฮ็ดคือเก่าแต่ว่าเฮาก็อันนี้เป็นอาชีพเสริมเนาะ
ครับตะกี้ก็เลี้ยงงัว
ครับผม
เลี้ยงงัวก็เลยมาลองหัดเลี้ยงควายได้ประมาณจัก4 เดือนนี่แหละครับ
อ๋อมันยากบ่เลี้ยงควาย
เลี้ยงง่ายกว่างัวอยู่ครับ
ติ
บัดนี้มัน อ้วน
อ๋อ
อ้วนเร็วกว่าแล้วก็
อ๋อ
เรามีเวลาไปจัดการเกี่ยวกับ เวียกกับหน้างานหลายกว่างัวจั่งซี้
อ๋อโอเคเนาะครับเนาะก็เลยนี่แต่ว่า คันมีพี่น้องเฮามักนำสนใจนำก็โทรมาเว้าจาโอ้ลมกันได้เนาะ
ได้ครับผมได้ครับ
เอาพิกัดครับ
พิกัดบ้านห้วยไผ่หมู่ 1ตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ก็
เบอร์โทรครับ
0943625685 ครับ
เอาพี่น้องเฮาฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคอกควายสายไหมของช่องเด้อพี่น้องเด้อบ่าวตุ๋ยบ้านห้วยไผ่ตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเด้อบ่าวเด้อเดินทางต่อครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ